สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านเดี่ยวหรูหมู่บ้านแกรนด์โมนาโคสองชั้นนะคะ อยู่เส้นบางนากิโลเมตรที่เจ็ดค่ะ ใกล้เมกะบางนา หน้าบ้านหันทางทิศใต้ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา ด้านในจะมี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์ค่ะ คือห้องนี้นะคะ และมีห้องน้ำด้านล่างอีกหนึ่งห้องค่ะ ตกแต่ง built-in แล้ว พื้นที่บริเวณโดยรอบค่ะ มีห้องครัวไอซ์แลนด์ พื้นที่กว้างขวางโปร่งหน้าต่างรอบด้านค่ะ นี่เป็นด้านบนนะคะ เป็นห้องพระค่ะ ด้านบนมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ ด้านนี้เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ มี walk-in closet แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ built-in ให้เสร็จสรรพค่ะ มีห้องน้ำในตัวให้ทุกห้องนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ เราลงไปด้านล่างค่ะ จะมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางค่ะ และมีสวนบริเวณโดยรอบ ด้านข้างสามารถต่อเติมขยายพื้นที่ใช้สอยได้ค่ะ ราคาขาย ยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ สนใจติดต่อเชอรี่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ค่ะ